สวดมนต์เป็นประจำทุกวัน บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสอุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ คาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังคีเมขรังอุทิตโครัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมาพิยุชิตสัพรติงโครัมปนาลวกมัคคมทัตยะขังขันติสุทันตะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวรังอาติมัตถภูตังทาวาคิจักกมัสนิวะสุทาลุนันตังเมตัมภูเส วิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตาขัดขมติหัตถสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถามุทลังอิวะคพินิยาจินจายะทุกถาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตามะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถะหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาธิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสละเตมะตัมทีหิตวานะเนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปูเลตวาปาละมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตาปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานะละพันตาเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังคลังลาขันตุสาภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคลังลาขันตุสาภเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต ภาวันตุสาพมังคลังราคันตุสาภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ สาธุ สาธุ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ สาธุ บทแผ่เมตตาพิเศษ สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด สาธุ สาธุ บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนางโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินางโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาอิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข สาธุสาธุ ความมุ่งหมายในการสวดพระคาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วย ทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วย ขันติบารมีบทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหาริย์บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่หกสำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนาบทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์บทที่แปดสำหรับเอาชนะ ทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณสาธุสาธุ พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกาลาทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสเพปริตาไมหังมัตตเกเตมุนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลอัทเยเมอนุรุโทสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาลกัสโปเถโลมเหสิจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทศิวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชาลันตาสิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาสุตกังทัชกังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยาสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปากาลสันติตาชินานานาวาลาสังยุตตาสัตตาปากาลลังกาตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภายราชตุปทวาอาเสสาวเนยังยันตุอนันตาชนะเตสะ ชสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชีนาปัญชลามาชัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุบังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ สาธุสาธุ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชินะปัญชลาปริตังมังลักขาตุสัพพทาชินะปัญชลาปริตังมังลักขาตุสัพพทาชินะปัญชลาปริตังมังลักขาตุสัพพทา สาธุสาธุ คาถาบูชาพระศรีวลีพระอรหันต์ผู้มีลาภมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจามหาเถโรเทวตานาราปุชิโตโสระโหปัจจยาทิมิอังวันทามิตังสทาสีวลีจามหาเถโรยัคขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมิอังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภาวันตุเม สีวลีจามหาเถโรเทวตานาราปุชิโตโสระโหปัจจยาทิมิอังวันทามิตังสทาสีวลีจามหาเถโรยัคขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมิอังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภาวันตุเม สีวลีจามหาเถโรเทวตานาราปุชิโตโสระโหปัจจยาทิมิอังวันทามิตังสทาสีวลีจามหาเถโรยัคขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมิอังวันทามิตังสทา สีวลีจะ เถโรมเหสิจิตตะสีวลีจะมหาเถโรเทวตานาราปุชิโตโสโลโหปัจจยาทิมิอังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยัคขเทวาภิปูโตโสโลโหปัจจยาทิมิอังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังพระวันตุเม ขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาสมความปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการสาธุสาธุ คาถาหัวใจพระศรีวลี นะชาลีติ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  นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึงการขวนขวายในเรื่องของการงานการขยันหมั่นเพียรลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริตไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความตามข้างต้นที่กล่าวมาแล้วสาธุสาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายาวิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิยงพุทธสามณิมามะพุทธสาสวโหม วิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามณิมามะพุทธสาสวโหม วิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามณิมามะพุทธสาสวโหม สาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติยะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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  ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังมะอะอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาฏิหาริกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวัญจาสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ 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 ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขหายเจ็บหายป่วยหายไข้ค้าขายสิ่งใดก็ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกกมลพัฒน์แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพสตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมลพัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสวะโลคาสุมนาโหมิ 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 โอมนะโมชีวกะกุมพระโจบูชายะโอมนะโมชีวกะกุมพระโจบูชายะโอมนะโมชีวกะกุมพระโจบูชายะ สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงหายเจ็บหายป่วยหายไข้สาธุสาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เมตตามหานิยมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงสื่ออิมหอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงสื่ออิมหอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงสื่ออิมหอสักสาธุสาธุ คาถาบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ โอมสีคเนสายานมหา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  โอมสีคเนสายานมหาโอมสีคเนสายานมหาโอมสีคเนสายานมหา สำเร็จสำเร็จสำเร็จสาธุสาธุ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสาพุสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสาพุสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสาพุสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุข ขอให้มีโชคลาภ ขอให้มีขุมทรัพย์มากมาย สาธุ สาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม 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 ขอโชคลาภและการทำมาหากินร่ำรวยเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุ จบการสวดมนต์ประจำวันขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่านสาธุสาธุ ขอต่อด้วยคาถาหัวใจอิติปิโส อสังวิสุโลปุสะภุพะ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  คาถาหัวใจอิติปิโสนี้ใช้สวดภาวนาทุกๆวันก่อนออกเดินทางจากบ้านดีนักแลช่วยคุ้มครองป้องกันภัยศัตรูมิกล้าทำร้ายและยังเป็นคาถาเมตตามหานิยมอีกด้วยสาธุสาธุ สวดมนต์เป็นประจำทุกวันโชคดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง สันติสุขสุขกายสบายใจสงบร่มเย็นสาธุสาธุ